มะม่วงนะคะ
ม่วง เชื่อในฝีมือแม่ค้าอยู่แล้วครับว่าต้องอร่อยแน่นอน ยำที่พี่ฟุกกินนั่นยำอะไรนะครับ
กุ้งตาเลยอะครับ กุ้งสดจัด
สวัสดีค่ะ แม่มุ้ยกินแซ่บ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 
สวัสดีครับพบกับผมพี่เจนนี่นะครับ แล้วก็
น้องอินค่ะ
ในช่องแม่มุ้ยกินแซ่บนะครับวันนี้เราจะมาซื้อยำนะครับ ในโต้รุ่งประจวบนี่ครับนี่ก็เป็นโต้รุ่งประจวบตอน5โมงนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเรามาตอนดึกๆนะ คนจะเต็มเลยแต่นี่เรามากันก่อนนะครับ ตอน5โมงเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ ว่าจะมีร้านยำร้านไหนมั่งแล้วเราจะเลือกซื้อร้านยำร้านไหนกันดีนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงร้านยำแล้วครับ นี่เป็นร้านยำรสแซ่บนะครับ ในโต้รุ่งประจวบนะครับผมวันนี้จะมาสั่งแม่มุ้ยจะกินยำกุ้งสดนะครับยำกุ้งสดในราคา 100 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะสั่งให้แม่มุ้ยทานกันเลยนะครับผมมาดูวิธีกันเลยนะครับ ว่าทำเป็นยังไงกันบ้างนะครับร้านนี้จะน่ารับประทานขนาดไหนกันนะครับ สวัสดีครับ สั่งยำกุ้งสด 100 บาทนะครับผมแล้วก็ผมเอายำตีนไก่ด้วย 200 เลยครับ จัดยำกุ้งสดก่อนเลยครับ
ใส่น้ำปลาร้านะคะ
ใส่ครับผม
น้องจะชิมไหมจ๊ะ
เดี๋ยวให้น้องสาวที่มาด้วยชิมแล้วกันนะครับ
แม่มุ้ยชอบกินรสจัด
รสชาติเป็นไงบ้างครับน้องอิน
ถึงน้ำปลาร้าถึงเครื่องมากค่ะ
นี่แล้วเราก็ได้ยำ
แกงเห็ด จ้ะ
ตอนนี้ผมทานเอง เชื่อในฝีมือแม่ค้าอยู่แล้วครับว่าต้องอร่อยแน่นอน
หมึกกุ้ง
ขนมจีนไม่ล้า
ไม่ใส่แต่ว่านี่เขาใส่ ปลาร้าแล้วก็ใส่ใบย่าง
แต่งไม่ยอมแต่งหน้าก่อน
ฮะ ไวๆธรรมดานะคะไวๆไม่เล
มีแกงเห็ดนะครับแกงเห็ดกำลังจะได้แล้ว กลิ่นหอมปลาร้าลอยมาเลยนะครับผม
ม่วงปูม้า
อันนี้ปูม้าทำมาแล้วนะคะ
เราเป็นปูม้าที่ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
มะม่วงนะคะ ของเขาเผ็ดน้อยมันจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เดี๋ยวนะคะ
อ๋อเป็นยำมาม่าหมูสับใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นยำมาม่าหมูสับนะครับ
แล้วก็ใส่เห็ดใส่ผัก
ใส่เห็ดใส่ผัก
อย่างเงี้ย40 บาท
โอ้ถูกมากเลยนะครับแบบนี้40 บาทนะครับยำแบบนี้40 บาทหมูสับเห็ดและผักมาม่านะครับผม40 บาทเท่านั้นเอง โอ้โหแม่ค้าดูมืออาชีพมาก
อันนี้ใส่หมึกใส่กุ้ง
แยกเลยแยกเด็ก
50 บาทใส่หมึกใส่กุ้งนะคะอาหารทะเล
นี่ใส่ทะเลจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ
แหนบข้าวทอด
ไปกินสั่งไหม
จะทานเผ็ดไม่เผ็ดก็บอกนะคะ เปิดถึงกี่ทุ่มคะ ถึงประมาณ4 ทุ่ม
นี่พนักงานเราอยากกินเองอันนี้ ผมรบกวนแม่ค้าแนะนำตัวและแนะนำร้านนิดหนึ่งได้ไหมครับแม่ค้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่นินะคะ
พี่นี้นะครับร้านยำของพี่นี้นะครับ
ค่ะ อันนี้ แฟนชื่อพี่เตี้ย
ครับ
ขายตรงนี้มาประมาณ7 ปีแล้วค่ะ
โอ้ร้านนี้เปิดมานานแล้วนะครับ
ค่ะ ก็ ฝากร้านด้วยนะคะ
ครับผมครับพบกับพี่นินะครับร้านยำรสแซ่บนะครับโต้รุ่งประจวบนะครับใครสนใจก็แวะผ่านมาทานกันได้นะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับยำกุ้งสดกับยำเล็บมือนางนะครับผมเดี๋ยวกลับไปให้แม่มุ้ยทานกันเลยนะครับ ผมและน้องอินนะครับผมก็ขอตัวลานะครับเอายำนี่ยำตัวนี้ที่ได้มาแล้วนี่ไปให้แม่มุ้ยทานก่อนนะครับผม สวัสดีครับเจ้าของสำเพ็งพี่ฟอร์ดสายเปรย์นะครับผมพอดีแม่มุ้ยกินแซบไม่อยู่ครับแม่มุ้ยเลยส่งพี่ฟอร์ดมาทานยำสุดแซบแทนนะครับผมโอ้โหดูน้ำลายสอกันเลยทีเดียวเชียว
จัดไปเลยครับผม ว้าว ว้าว เหล่าตีนไก่ ยำกุ้งข้าวโพด สวัสดีครับผม
ใครครับ
พี่ฟอร์ดครับ
สวัสดีครับฟุกฟิกนะครับผม
ครับผมก็วันนี้นะมากินยำครับร้านพี่หนิงครับร้านเจหนิงจากโต้รุ่งประจวบนะครับ
บอกเปิดขายมานานกว่า7
ก็
ปีนะฮะ
ครับผมได้มา2ยำนะครับตัวนี้จะเป็นยำเล็บมือนางนะใครๆก็รู้จักกันดีนะครับแล้วก็ตัวนี้อีกยำหนึ่งนะครับตัวนี้ไคลแม็กเลยตัวนี้นะ วันนั้นผมทะเลาะกับแฟนเชื่อไหมผมซื้อยำนี้ไปให้อ่ะแฟนหายโกรธเลย
ทำไมอ่ะ
ยำขอโทษ
นี่มันยำข้าวโพด
อ๋อโอเคยำข้าวโพดกุ้งสดนะครับผมก็เดี๋ยวนี้มารับบทเป็นแม่มุ้ยกินแซ่บ1วันนะถ้าพร้อมแล้วก็โซโล่เลย
โซโล่นี่กินใช่ไหม
เล่นกีตาร์มั้งครับ
อือหือ
ยังไม่ได้กิน เฉียบ
เฉียบนี่แบบใกล้ๆกันใช่ไหมเฉียบอ่ะ
อันนั้นเชียร์ แซ่บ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 จริง เหมือนเขาจะใช้มะนาวสดเลยนะร้านเนี้ยรสชาติมันได้กลิ่นมะนาวที่มันสดอ่ะ มันจะมีเอกลักษณ์กว่ากลิ่น มะนาวที่ว่ามันเป็นขวดเฮ้ยกูดสุดยอด กุ้งตาเลยอะครับ กุ้งสดจัด เหมือนว่าอะไร อุ้ยน่ารุนโอเคครับผมก็วันนี้มากินยำให้ FC แม่มุ้ยดูนะจะชอบกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้ด้วยนะครับฝากเอาไว้ด้วยกับร้านยำเจ๊หนิงโต่รุ่งประจวบนะครับแซ่บมาก very good สำหรับนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ